รถครอบครัวราคาแสนต้น 2 ค่าย 2 สไตล์ค่ะ กับรถเด่นประจำเดือนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจ Kitsadagoodcar นะคะ วันนี้นะพี่ขวัญบอกเลยนะคะ วันนี้พี่ขวัญบอกเลยรถครอบครัวที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาด และรถสภาพ การันตีว่ารถของพี่ขวัญดีมากๆที่สุดในตอนนี้แล้วราคาแบบนี้หาไม่ได้ หาไม่ได้ แล้วลูกค้าที่เรียกร้องกับพี่ขวัญกับ CR-V นะคะ Gen1 นะคะมาแล้วนะ พี่ขวัญบอกแล้วนะคะ คนที่รอคอยอยู่เพราะว่าคลิปที่พี่ขวัญเคยถ่ายทอดสดตรงนั้น ลูกค้าโทรไม่หวัดไม่ไหวเลย ตอนนี้มาแล้วมาแล้วนะคะ มาจอดอยู่ตรงนี้แล้วก็ถูกมากๆ สภาพแบบนี้แล้วได้อย่างนี้ได้ครบวงประกอบแบบนี้ถูกมากๆแสนต้นๆ แล้วอีกค่ายหนึ่งเลขไมล์น้อยมาก ภายในกิฟมากเมื่อกี้พี่ขวัญแอบส่องแอบมองแล้วค่ะลูกค้า ท่านใดที่อยากได้รถ SUV นะ รถครอบครัว น่ารักน่ารักนะคะ รถครอบครัวน่ารักน่ารัก ราคาพิเศษจัดเต็มฟรีดาวน์ ฟรีดาวน์จริง ๆ ค่ะ ใครบอกเซลล์คนไหนบอกจัดเต็มไม่ได้ แอดมินจัดการเลยค่ะ จัดเต็ม ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงิน ย้ำค่ะ จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงิน ได้ทุกอาชีพ ได้ทุกจังหวัด ได้ทุกที่ทุกค่ายทุกได้หมดเลยนะคะ ที่อื่นบอกโอ้ยเชฟไม่รับ ที่นี่มีค่ายมารองรับแล้วนะคะ แต่เราจัดการให้คุณได้แน่นอนนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นคันไหนก่อนดี คันไหนก่อนดี คันนี้เลยแล้วกันนะคะ CR-V ค่ะ ลูกค้าค่ะ เมื่อกี้พี่ขวัญก็เอะใจมันใหม่จนพี่ขวัญคิดว่าเป็นเจน 2 นะ อ่ะแต่ CR-V คันนี้นะคะ ลูกค้าขาเป็นเจน 1 แต่เป็น minor change ก่อนเปลี่ยนโฉมนะคะ คันนี้นะคะเป็นเจน 1 นะ แต่ดูไม่ใหม่นะ พี่ขวัญยังเข้าใจว่าเป็นเจน 2 เอามาดูจนบอสบอกว่า เฮ้ยพี่ขวัญมันเป็นเจน 1 อยู่นะ แต่มันก่อนเปลี่ยนไปแค่นั้นเองนะคะ ดูสิคะลูกค้าค่ะ สวยแบบนี้ แล้วใครอยู่ในคลับ CR-V บ้างคะ ใครอยู่ในคลับ CR-V บ้าง ใครอยู่ในคลับ CR-V ยกมือขึ้นค่ะ ตอนนี้ นะคะ หรือว่าจะอยู่ใน Facebook พี่ขวัญเพจส่วนตัวพี่ขวัญนะคะ หรืออยู่ในสตอรี่พี่ขวัญเอาไปทำรถ 4 wheel เอาไปทำรถแคมปิ้ง เอาไปแต่งอัปเกรดสวยๆแบบรถคลาสสิกกันแล้วนะคะ คันนี้ราคาสงวนอยู่ที่ ถูกอะ ถูกมาก ๆ เลย 129,000 ขาดตัวค่ะ ไม่ต้องต่อนะ เพราะพี่ขวัญให้ซื้อสดไม่เก็บ VAT ไม่เก็บโอนให้เลยนะ ไม่ต้องต่อราคานะคะ คุณได้แบบนี้เลยนะ คุณได้กันชนนะคะ สปอตไลท์นะคะ อันนี้10,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้า ฮะ <coughs> อะไรนะ
ชุดแต่งญี่ปุ่นแท้
ชุดของญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ดูแบรนด์เขาดูค่ายเขาคุณลูกค้าค่ะ <coughs> สปอตไลท์นะคะยิง แสงสว่างได้ไกลมากชุดนี้นะเอาเดิมๆก่อนเดิมๆจะไม่มีชุดเนี้ย จะเป็นแค่ด้านหน้าอันนี้เจ้าของเดิมใส่มานะพี่ขวัญไม่ได้ถอดขายนะพี่ขวัญยังบอกเจ้านายเลย พี่ขวัญบอกเจ้านายว่าเจ้านายคะ ตัวนี้เราถอดขายแบ่งแยกได้นะได้ราคานะคะ บอกอุ้ยพี่ขวัญเอาให้ลูกค้าไปเถอะ นะคะตอนแรกเพราะพี่ขวัญชอบขายอะไรอะพี่ขวัญก็บอกเฮ้ย ถ้าแกะตัวนี้ขายได้เงินแน่ๆเลยอะไรไอเราก็หวังขายอะนะคะเจ้านายบอกให้ลูกค้าไปเถอะเพราะใส่แล้วมันสวยใส่แล้วมันเท่นะคะตัวนี้นะคะของแท้จากญี่ปุ่นมาดูสิ น้องนุ <coughs> ของใหม่มากนะคะโครเมียมนะคะไม่เป็นสนิมเลยนะคะสปอตไลท์ก็ไม่เป็นสนิมเลยค่ะใหม่เลยนะคะลูกค้าค่ะเป็นรถที่ลูกค้าเจ้าของเดิมดูแลดีมากไม่ว่าจะเป็น สภาพรถสีรถหรือแม้แต่อุปกรณ์แต่งรถนะคะอันนี้ของแท้นะคะของแท้เลยนะคะ10,000 กว่าบาทนะชุดนี้นะ10,000 กว่าบาทนะคะ คันนี้นะคะ CR-V นะคะราคา 129,000 บาทซื้อสดเลยค่ะพี่ขวัญฟรีแวตไม่เก็บค่ะไม่ต้องมาบวกหน้าบวกหลังเอาไปราคานี้เลยเดี๋ยวมาต่อค่ะดูสิคะลูกค้าค่ะแม้แต่ตรงเนี้ยปกติบางคันนะ ตัวเนี้ยจะหลุดหักนะอาจจะเฉี่ยวชนดูตะเข็บดูทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างช่องไฟคันนี้ ไม่เคยไปแต่งโหลดมาเลยค่ะลูกค้าเดิมๆทุกอย่างนะคะใครชอบรถสวยๆเดิมๆมาที่คันนี้เลยค่ะ CR-V คันนี้ปี 97 นะคะราคา 129,000 บาทค่ะลูกค้า 129,000 บาทพี่ขวัญกล้าพูดนะสวยกว่าคันที่พี่ขวัญขายไปรอบที่แล้วนะคะสวยกว่าจริงๆไม่ว่าจะเป็นบางโคลนเนี่ย ถ้ารถไปโหลดหรือทำอะไรตรงนี้ก็ใส่เข้าไปไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะเนี่ยใส่มาดั้งเดิมของลูกค้าเลยพี่ขวัญบอกเลยนะคุณได้รถสวยทั้งคันนะคะคุณได้รถสวยทั้งคันนะคะคุณลูกค้าขานะคะแผ่นกันโคลนนะคะถ้ารถลุยมาหนักๆหักและขาดแล้วค่ะหักและขาดแล้วค่ะแต่คันนี้นะคะพี่ขวัญบอกเลยนะอยู่ครบอยู่ครบค่ะลูกค้านะอยู่ครบนะ ภายในกริบมากค่ะลูกค้าคุณลูกค้าคะคันนี้นะ 129,000 บาทนะตัดสินใจให้ไวตัดสินใจให้ด่วนนะคะลูกค้า คุณลูกค้าขาเห็นแล้ว ตัดสินใจให้ไว ตัดสินใจให้ด่วนนะคะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรรู้ไหมพี่ขวัญไลฟ์รุ่นนี้มันแป๊บเดียวไปนะแต่แฟนคลับพี่ขวัญน่ะ ส่วนมากเป็นอะไรรู้ไหมส่วนมากแฟนคลับพี่ขวัญน่ะจะดู YouTube ก็จะไม่ทันคนอื่นนะพี่ขวัญจะทำยังไงให้ลูกค้าพี่ขวัญดู Facebook บ้าง นะคะ ลูกค้าพี่ขวัญจะดู Facebook ยังไงต่อไปให้ลูกให้หลานนะ add เฟซพี่ขวัญไว้เลยนะคะ add เฟซเต็นท์ไว้เลยนะหรือโทรหาพี่ขวัญไว้เลยนะคะ 0863159977 นะคะ 0863159977 นะคะลูกค้าค่ะคันนี้นะแชร์เลยค่ะลูกค้าแชร์เลยค่ะลูกค้านะคะ 129,000 บาทค่ะ 129,000 บาทรถไม่มีตำหนิเลยมาดูด้านในเบาะค่ะลูกค้า เบาะหนังเดิมๆเลยค่ะไม่มีการหุ้มใหม่เบาะหนังเดิมๆนะคะ คอนโซลนะคะเดิมๆไม่เหนียวไม่หนืดไม่แตกนะคะ ดูสิคะพื้นฐานของรถปี 97 แต่สภาพดีขนาดนี้นะคะลูกค้าดูพรมค่ะ พวกนี้มันบ่งบอกของการใช้งานของเจ้าของรถนะคะไม่ว่าจะเป็นพรมปูพื้นไม่ว่าจะเป็นเบาะไม่ว่าจะเป็นคอนโซลไม่ว่าจะเป็นรอยจับพวกนี้นะคะมันบ่งบอกเจ้าของรถดูแลดีมากๆเลยนะพี่ขวัญยังชอบเลยนะคะคันนี้นะ ตัวนี้นะคะ
ลูกค้าถามว่ามีรถตู้เตี้ย30แบบไหมพี่
มีค่ะมีค่ะนะคะลูกค้าคะตัวนี้จะมีที่วางแก้วแบบเก๋ๆนะคะคือพับเก็บได้ด้วยนะคะนี่ค่ะเขาจะออกแบบค่อนข้างดีนะคะนี่ค่ะเอาขึ้นมาแล้วก็ตัวนี้ได้ นี่ค่ะ วางแก้ววางของกินได้เลยเพราะว่าพื้นที่ของ CR-V เนี่ยเป็นพื้นที่ที่กว้าง สบายคือรถ หรูรุ่นหนึ่งเลยนะคะ CR-V ตัวนี้นะคะพี่ขวัญกล้าพูดเลยนะท่านใดที่ได้ไปนะคะไม่ผิดหวังดูสิคะทุกอย่างองค์ประกอบในรถสวยงามค่ะม่านบังแดดอุ๊ย คุณลูกค้าคะ 129,000 บาทคันนี้รีบจับรีบจองเลยค่ะ CR-V 129,000 บาทเจน 1ได้ชุดแต่งด้วยได้ของแต่งด้วยแล้วคันนี้นะ สีไม่ต้องเก็บงานค่ะใช้งานต่อได้เลยนะคะพรมรอบคันนะคะพรมเต็มคันนะคะพรม CR-V นะเนี่ยค่ะพรมเขาปูไว้เต็มคันเลยนะคะลูกค้าขานะทางขึ้นทางลงเนี่ยค่ะติดโครเมียมไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นไม่ชำรุดไม่เสียหายนะคะลูกค้าขา 129,000 บาท 129,000 บาทค่ะกับ CR-V ปี 97 นะคะดูสิคะลูกค้า กัน ตัวนี้นะคะก็ของเขาโดยตรงนะคิ้วโดยตรงนะคะ CR-V โดยตรงนะคะเนี่ยพี่ขวัญอยากจะบอกว่าของเขาตรงรุ่นตรงโฉมของเขาจริงๆเลยนะคะ1 2 3 4 5นี่ค่ะ ตรงรุ่นของเขาเลยนะโอ้โห เดิมๆหมดเลยค่ะลูกค้ากับ CR-V คันนี้แคสซีไม่มีผุค่ะช่วงล่างไม่มีผุค่ะรถไม่มีผุค่ะคันนี้ไม่เคยลุยน้ำลุยโคลนมาก่อนอยากได้รีบทักนะคะเพราะมันเดิมจริงๆใครที่อยากเอาไปแต่งอยู่ในขับ CR-V นะคะใครอยู่ในขับ CR-V เอาไปลงได้เลยนะคะเนี่ยแป๊บเดียวรับรองไปเลยค่ะลูกค้า 129,000 บาทเล่มชุดโอนครบบางโคนไม่มีขาดเนี่ยเวลาพี่ขวัญขายรุ่นนี้รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ต้องมีปัญหาเรื่องบางโคลนแตกบางโคลนขาดอะไรเลยนะคะแต่อันนี้ไม่ต้องเลยค่ะลูกค้านะยางอะไหล่ก็ครบนะคะทุกอย่างดู องค์ประกอบรถ 129,000 กระจกที่ปัดน้ำฝนยางอะไรทุกอย่างมันครบหมดเลยอ่ะคุณลูกค้าไม่ต้องไปแบบว่าคุณลูกค้าไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มแล้วก็สีละพี่สีก็ไม่ต้องเก็บค่ะสีสวยมากสีเนียนมากลูกค้าค่ะสีสวยมากสีเนียนมากคันนี้นะคะพี่ขวัญใครเอาไปพี่ขวัญการันตีให้อีกเลยนะว่าคุณได้รถสวยจริงนะดูสิสวยแค่ไหนพี่ขวัญถอนฟันมาพูดไม่หยุดเลย ถูกใจเพราะพี่ขวัญบอกเลยว่าคันนี้ ถูกใจนะคะแฟนคลับขา FC ขามีญาติบอกญาติมีเพื่อนบอกเพื่อนนะคะ 129,000 บาทมาแล้วจ้ะมาแล้วนะคะกับ CR-V สวยๆรถเดิมๆนะคะรถสภาพดีใช้งานน้อยนะคะไม่มีชำรุดไม่หายไม่มีอะไรเลยเล่นคุณเอาไปโอนได้เลยนะคะเอาไปโอนได้เลยนะคะตัวนี้นะท่านใดที่อยากได้รีบทักนะคะไม่ว่าจะเป็นบันไดข้างไม่ว่าจะเป็นกันชนคุณได้ชุดแต่งครบหมดเลยนะบางคนอาจจะไปใส่แหลกด้านบนใส่จักรยานไปป่านไปปิกนิกทำไปแคมปิ้งไปอะไรได้เลยนะคะไปได้เลยนะ สวยงามนะคะท่านใดที่ คุณลูกค้าขาดูสิ CR-V เขาจะมีแบบแต่งไม่เหมือนใครปกติรถรุ่นอื่นเราจะเห็นต้องเอาลงมาคู่กัน จริงไหมคะแต่ CR-V ไม่ค่ะของใครของมันของใครของมันแล้วพับเบาะได้ไหมพี่ขวัญพับได้เลยจ้าพับได้เลยจ้า นี่ค่ะ โอ้ต้องถอดหมอนนะถ้าถอดหมอนคุณก็จะแบบสนิทกว่านี้อีกนะคะ ต้องถอดหมอนอีกนิดนึงนะคะแต่เราจะเปิดให้ดูตรงนี้แล้วกันเนาะให้ดูตรงนี้ดูสิความกว้างของเขานะคะลูกค้าคุณสามารถเก็บของได้ยาวเลยนะเอาขึ้นค่ะขึ้น ขึ้นได้เลยนะคะ ขึ้นได้เลยนะคะ 129,000 บาท ดูเพดานด้านบน ดูเพดานด้านบนแล้วดูดิคะ ลูกค้าขาความแข็งแรง ความสวยของรถคันนี้ไม่มีที่ติเลย ท่านใดที่ได้ไปนะคะ 129,000 บาทไม่ผิดหวังแน่นอน ซื้อสดไม่เก็บแวดค่ะ ฟรีดาวน์ ฟรีให้เลยนะ ฟรีให้เลย มา คันนี้ 129,000 สดได้จัดมาค่ะ ไม่เก็บแวดนะคะ ฟรีให้เลยนะคะ วันนี้ลาก่อนนะคะ พี่ขวัญฝากไว้ด้วยไม่เข้าใจฟังไม่ทัน โทร 0863159977 นะคะ หรือ 083 นะคะ 25 ตัวแล้วก็ 03 คุณอยากรู้อะไร คุณอยากเห็นรถคันไหน คุณ request มากับแอดมินคนสวยของพี่ขวัญได้เลย คุณได้ทุกอย่างแล้วก็ที่แน่ ๆนะคะ ถ้าคุณคิดว่าเชฟจัดไม่ได้เต็ม คุณกริ้งกลางหาแอดมินกริ้งกลางหาพี่ขวัญได้โดยตรง ให้คำปรึกษาได้ตลอดเวลานะคะ 0863159977 วันนี้ลาก่อน สวัสดีค่ะ